สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนคลิปนี้มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริด ยี่ห้อ Powmr ของคุณธเนศครับ Model name ครับ P O W เอช วี เอ็ม หกจุดสอง เอ็ม สี่สิบแปด วี N ครับเครื่องนี้มาด้วยอาการ ในภาค ดี ซี to ดี ซี ช็อตครับ ตรวจเช็คถอดอะไหล่ออกมาวัดไล่วัดสัญญาณเปลี่ยนอะไหล่เรียบร้อยนะครับมีภาคอินเวอร์เตอร์ ภาค ดี ซี to ดี ซี นะครับที่มันช็อตอยู่ครับส่วนภาคอินเวอร์เตอร์ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทดสอบเบื้องต้นก็ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวผมจะมา ทดสอบกันให้ดูทีละอย่างนะครับ เมื่อติดตั้งอินเวอร์เตอร์ไฮบริด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องดูการต่อสายอะไรต่างๆถูกต้องหรือเปล่านะครับขั้ว N ขั้ว L Input Output นะครับแบตเตอรี่แผงโซลาร์เซลล์ครับดูขั้วให้ถูกต้องนะครับ เมื่อมั่นใจแล้วก็ให้จ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็ดูว่า บี เอ็ม เอส ตัดหรือเปล่าถ้าไม่ตัดก็สามารถเปิดสวิตช์ได้เลยนะครับแต่ผมจะยังไม่เปิดนะครับผมจะทดสอบภาค switching แต่ละจุดให้ดูนะครับ ผมจะจ่ายไฟ เอ ซี in เข้าเครื่องครับเครื่องต้องติดแบบนี้ครับ ถ้าตั้งค่าถูกต้องครับจะไม่มีการชาร์จนะครับ ในการใช้งานอินเวอร์เตอร์ไฮบริดครับถ้าเราใช้โหมด เอส บี ยู นะครับจะคุ้มมากก็คือใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์จ่ายให้โหลดเป็นหลักครับเหลือเท่าไหร่ก็ชาร์จลงแบต เมื่อทั้งแผงและแบตไม่มี ก็ให้ใช้ไฟจากการไฟฟ้านะครับตามลำดับ เอส บี ยู เลยนะครับ U ก็มาจากคำว่า Utility หรือไฟจากการไฟฟ้านะครับ เข้าไปดูการตั้งค่าครับ ตั้งเป็นโหมด เอส บี ยู แบตเตอรี่ สองร้อย แอมป์นะครับตั้งไว้ที่ สี่สิบ ชนิดแบตนะครับถ้าสื่อสารกับแบตเตอรี่ได้นะครับก็ให้ตั้งตามคู่มือนะครับแต่ตอนนี้นะครับผมไม่ได้ต่อสายสื่อสารผมตั้งเป็น use ครับคือตั้งค่าใช้งานเอง เมนูที่ สิบสอง ครับตัดไปใช้การไฟฟ้าครับเมื่อแบตเตอรี่ต่ำถึงเท่าไหร่นะครับผมตั้งไว้ที่ ห้าสิบละกันครับสำหรับลิเธียมฟอสเฟตเมนู สิบสาม ครับกลับมาใช้แบตเตอรี่เมื่อแรงดันแบตเตอรี่ถึงค่าเท่าไหร่นะครับตั้งไว้ที่ ห้าสิบสี่ มันจะกลับมาใช้แบตเตอรี่นะครับ เมนู สิบหก ให้ชาร์จจากโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับตั้งเป็น โอ เอส โอ นะครับ บางคนบอกว่าเป็น ศูนย์ห้าศูนย์ ไม่ใช่นะครับมันเป็น โอ เอส โอ คือ Solar Only นะครับ อันนี้เสียงปุ่มกดครับ ค่าหน้าจอไฟหน้าจอเสียง alarm ใบพัด เมนูนี้นะครับ จะทำงานยังไงนะครับ เมนูที่ ยี่สิบสาม ครับ ถ้า บี วาย ดี นะครับ ไม่ใช่ยี่ห้อรถครับ อันนี้แปลว่าเขาปิดการใช้บายพาสนะครับ ถ้า บี วาย ดี ถ้าเป็น บี วาย อี ก็คือเปิดใช้งานครับ เมนูนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อถ้า Overload จะให้บายพาสไหมนะครับ ถ้าตั้งเป็น D แปลว่าไม่บายพาส ถ้า Overload ก็ให้ปิดเลยครับ เมนู ยี่สิบหก ครับ เป็นแรงดันชาร์จนะครับ ถ้าแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต สิบหก เซลล์ตั้งไว้ที่ ห้าสิบหกจุดห้า ครับ เมนู ยี่สิบเจ็ด ครับ โวลต์ลอยครับ ผมจะตั้งไว้ที่ ห้าสิบห้าจุดห้า แล้วก็เมนูที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ต่ำตัด shutdown ครับ มาก็จะตั้งไว้ที่ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด โวลต์ครับ ก็ดูการทำงานของมันครับ ว่าควรตั้งไว้เท่าไหร่นะครับ ผมตั้งไว้ที่ สี่สิบหก ครับ เมนูหลังๆก็ไม่มีอะไรนะครับ เมนู สามสิบเจ็ด ก็ให้ตั้งเป็น off ครับ ไม่แนะนำให้ใช้ on grid นะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่อง Hybrid Off Grid ครับ ฝั่ง on grid มันไม่มีการย้อนครับ เวลาใช้งานมันจะย้อนเต็มที่เลยครับ ตอนนี้เห็นว่ามีไฟ เอ ซี เข้าร่วมครับ สวิตช์ power ไม่ได้เปิดจะไม่มีการทำงานใดๆนะครับ ปิดก่อนนะครับ แต่ถ้าเราจ่ายไฟเข้าเครื่องนะครับ ในขณะที่สวิตช์ power ยังไม่ได้เปิดครับ เครื่องต้องติดแบบนี้ และต้องมีการชาร์จแล้วนะครับ เพราะว่าเราเลือกชาร์จจากโซลาร์เซลล์ อันนี้แดดไม่มีนะครับ ก็ยังมีการชาร์จให้เห็นอยู่ครับ ดูที่ลูกศรครับ ชี้ลงแปลว่าชาร์จ ชี้ขึ้นแปลว่าใช้ครับ เครื่องนี้เราใช้อะไรเบอร์เดิมครับ ก็จะทดสอบให้พอรู้ว่าเครื่องกลับมาใช้งานได้นะครับ โอ้ไฟตกลงมากเลยนะครับ เพราะว่าแดดไม่มีครับ มีแต่แสง แต่ก็ยังมีการชาร์จให้เห็นอยู่นะครับ ผมปิดไฟจากแผงก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใช้ไฟจาก Switching นะครับ แทนแผงโซลาร์เซลล์แล้วกันนะครับ เป็น Switching High Volt ครับ ผมเปิด Switch Power ครับ เปิดสวิตช์ power เครื่องนี้ เปิดปุ๊บ ติดปั๊บครับ จ่ายไฟออกมาทันทีครับ สองร้อยสามสิบ โวลต์ แบตเตอรี่มีที่ ห้าสิบสามจุดเจ็ด โหลดเป็นศูนย์ครับ เดี๋ยวทดสอบโหลดสักนิดหน่อยละกันนะครับ ทดสอบโหลดที่ เก้าร้อยสามสิบ ครับ เก้าร้อยสามสิบ กินกระแสแบตเตอรี่ ยี่สิบเอ็ด แอมป์แล้วนะครับ ใช้อินเวอร์เตอร์ให้ทนนะครับ ก็ต้องใช้สายแบตเตอรี่ดีๆ เบรกเกอร์แบตเตอรี่ดีๆ บี เอ็ม เอส ดีๆ ครับ แบตดีๆ ตั้งค่าให้ถูกต้องครับ ถ้าตั้งค่าเหมาะสมก็จะไม่ค่อยมีปัญหาใดๆนะครับสำหรับการใช้งานอินเวอร์เตอร์ไฮบริด ถ้าใช้อุปกรณ์ที่ไม่ได้มาตรฐานก็ค่อนข้างจะพังได้ง่ายนะครับ เห็นว่าตอนนี้ใช้โหลดอยู่ที่ เก้าร้อย กว่าวัตต์ครับ กินกระแสแบตเตอรี่ ยี่สิบสอง แอมป์แล้วนะครับ ผมเปิดโหลดที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ พัดลมเร่งเลยครับ กินกระแสแบตเตอรี่ สี่สิบสาม แอมป์ ดูตอนนี้นะครับ โหลดที่ หนึ่งพันเก้าร้อย กินกระแสแบตเตอรี่ สี่สิบสาม ผมจะจ่ายไฟเข้าด้านแผงนะครับ สัญลักษณ์รูปแผงขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ไฟจากแผงครับ จ่ายให้โหลดครับที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เหลือเท่าไหร่ก็ชาร์จลงแบตเตอรี่ครับ ดูไฟแผงขึ้นมา สองสามพัน เลยครับ ชาร์จแบตที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก แอมป์ ไฟแผงได้มาที่ สามพัน ครับ ใช้ switching แทนนะครับ เห็นว่าถ้าไฟแผงมีเยอะครับ จะไม่มีการใช้แบตเลยครับ เหลือชาร์จด้วย ถ้าใช้โหลดเท่านี้ไฟแผงมาเท่านี้ครับ ก็ใช้ไฟอย่างสบายๆเลยครับ โดยไม่ใช้ไฟหลวง ผมจ่ายไฟ เอ ซี in เข้าเครื่องครับ ไฟ เอ ซี จะมารออยู่ครับ แต่จะไม่มีการใช้ ถ้าตั้งค่าถูกต้องครับ ไฟฟ้าจะมารออยู่ จะใช้ไฟฟ้าก็ต่อเมื่อแบตเตอรี่ต่ำครับ จนถึงค่าที่เราตั้งไว้ มันจะบายพาสจ่ายให้โหลดเลย ก็ทดสอบให้ดูครับ ทำคลิป เก้า นาทีครับ ทดสอบให้ดูเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ